จัดโปรโมชั่นตอนนี้ดาวเริ่มต้นที่ 89,000 นะครับ พร้อมจัดทรงช่วงล่างล้อแม็กนะครับ แล้วก็มีโช้คให้ด้วย แก้เพลาแก้ช่วงล่างให้นะครับ ตามสูตรสไตล์ของพี่บีนะครับ สวัสดีครับผมบีไฮไลเนอร์นะครับจากอีซูซุมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้นำเอารถตัวปี 2024 นะครับอีซูซุเรานะครับมารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะครับ เป็นคลิปแรกสำหรับปี 2024 นะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นแต่งเหมือนเดิมนะครับ ราคารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวเกรด L นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 865,000 บาทนะครับ สีธรรมดานะครับ สีขาวมุกเพิ่ม 7,000 บาทเนาะนะฮะ ส่วนรถลำนี้เนี่ยเป็นของลูกค้าอยู่ที่เกาะสมุยนะครับ เป็นรถของพี่ดีนะครับ พี่ฮูไซฟ้านะครับ ลูกค้าชื่อฮูไซฟ้าเนาะนะฮะ ลำนี้เนี่ยคือจัดโปรโมชั่นตอนนี้ดาวเริ่มต้นที่ 89,000 นะครับ พร้อมจัดทรงช่วงล่างล้อแม็กนะครับ แล้วก็มีโช้คให้ด้วย แก้เพลาแก้ช่วงล่างให้นะครับ ตามสูตรสไตล์ของพี่บีนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับว่าปี 2024 นะครับ ตัวรถเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับเชิญเลยครับ ด้านหน้านะครับดีไซน์แบบใหม่ก็ถือได้ว่าเกือบจะเป็น all new แล้วนะครับก็มีฝากระโปรงที่เปลี่ยนนะครับ เป็นรูปแบบ สไตล์แบบนี้นะครับ ให้มันดูแบบนูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับ มี ลวดลายให้มันดูแบบมีมิติขึ้นนะครับ แล้วก็กระจังหน้าคือทรงใหม่หมดเลย ไฟดีไซน์แบบใหม่หมดเลยนะครับ เป็นไฟ LED projector นะฮะนี่ครับ เนาะ ภายนอกนะฮะดีไซน์ใหม่ ก็เป็นสไตล์แนวแบบออกดุๆนิดนึงนะครับ หล่อคมเข้มขึ้นนะครับ กว่าปี 2023 นะฮะในส่วนของด้านข้างรถนะครับ ก็เป็นทรงเดิม นะฮะด้านข้างนี่เป็นทรงเดิมอยู่นะ เป็นทรงเดิมอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตัวด้านท้ายนะครับ กระบะท้ายดีไซน์ใหม่นะฮะมีเขาเรียกว่าอะไรอะตามหลังอากาศพ่นสะอาดอะตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยถ่วงน้ำหนักไม่ให้รถเนี่ยสะบัดนะครับ เวลาออกตัวเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับนี่ครับดีไซน์ล้นออกมาจากขอบกระบะนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะ เป็นสันนูนออกมานะครับฝาท้าย แนวใหม่เลยนะไฟท้ายนะครับเป็นสเต็ปนะครับ3ชั้นนะฮะเห็นไหมฮะสเต็ป3ชั้น และในส่วนของ ล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็ ของพี่ดีเนี่ยก็เลือกเป็นตัว MK Sport นั่นของพี่หนุ่มเม้งล้อเบานะครับ T37 ก้านยกลายยอดฮิตนะครับ SUV นะครับสีเทาหยอดแดงนะฮะ เปลี่ยนโช้คนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็แก้ช่วงล่างทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นสูตรสไตล์ตาม สไตล์การแต่งของพี่บีนะครับก็ข้างหน้าก็มีตัวกันลูกหมากกันโค้งด้วยนะครับก็จะทำให้รถเนี่ยนะครับเข้าโค้งได้ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกพวงมาลัยตึงขึ้นนั่นเองเนาะ นะครับส่วนภายนอกทีนี้เราไปดูภายในกันบ้างครับส่วนรูปลักษณ์ภายในนะครับก็มีการเปลี่ยนคิ้วขอบคอนโซลนะครับมีแต่งลวดลายเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเป็นลายคล้ายๆข้าวหลามตัดนะครับ ดีไซน์นะครับตัวเบาะนะครับก็เป็นลวดลายแบบใหม่นะครับแต่ว่าก็ยังทรงเบาะทรงเดิมอยู่นะครับมีปีกเบาะนะครับโอบรับกับตัวไหล่ของผู้ขับนะครับทำให้รู้สึกไม่เมื่อยล้าเวลาที่เราขับรถในระยะทางไกลๆนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นเกรด L เนาะนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยยูริเทนแบบ3ก้านเหมือนเดิมนะฮะ มาตรวัดเรือนไมล์นะครับดีไซน์ใหม่ลวดลายใหม่ นะครับส่วนจอนะครับสามารถเชื่อมต่อ Android Apple CarPlay ไร้สายได้ Android Apple CarPlay นะครับทั้ง Android ทั้ง Apple CarPlay ไร้สายได้นะครับเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับซึ่งตัวเดิม 2023 เป็น 7 นิ้วครับนี่เพิ่มขนาดขึ้นมา 1 นิ้วเนาะแล้วก็มีตัวข้อมูลนะครับบอก รูปแบบการทำงานของรถยนต์นะครับ เรื่องของการองศา มุมรถยนต์นะครับก็จะมีบอกที่ตัวหน้าจอเลยเนาะส่วนตำแหน่งแอร์อะไรเนี่ยนะครับยังคงเดิมอยู่นะฮะ ยังคงเดิมอยู่ ก็จะมีเปลี่ยน ประมาณนี้นะครับสำหรับปี 2024 เนาะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะทักไลน์หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวให้น้องเบนซ์เขาลงลิงก์ไว้นะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นการออกรถเนาะออกรถได้ทั่วทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับมีบริการสัญญามีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยฟรีนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านเช่นกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับปี 2024 นะครับพี่บีก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเนาะเอาไว้เป็นการเลือกตัดสินใจแนวทางการตกแต่งรถนะครับว่า รถที่ลูกค้าจะได้ไปเนี่ยจากพี่บีเนี่ยเป็นรถแบบไหนนะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างมีการทำช่วงล่างแบบไหนนะครับเพราะว่าแต่ละโชว์รูมเนี่ยเขาทำช่วงล่างไม่เหมือนกันนะครับสไตล์ใครสไตล์มันสูตรใครสูตรมันนะครับไม่ว่าร้านเขาจะทำแบบไหนให้นะครับแต่ว่าพี่บีเองก็ต้องมีสูตรของตัวเองครับคือเราจะเป็นคนกำหนดสูตรเองนะครับส่วนร้านเขาก็จะช่วยแก้ช่วยทำแนะนำให้ประมาณนี้นะครับโอเควันนี้พี่บีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย